ผมก็มาอัปเดตงานนะครับ ช่วงเลิกงานนะครับจึงได้มีโอกาสได้มา ถ่ายวิดีโอนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ตอนนี้เป็นคิวงานของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นขนาดหนึ่งหัวสียี่สิบสี่นิ้วนะครับ มอเตอร์ห้าแรงนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะ สามารถปรับ สีข้าวที่หนึ่งที่สองได้นะครับ คัดเข่านะครับ เม็ดเต็มเม็ดเข้าท่อนได้นะครับ ก็จะมีทางออกสามทางนะครับหนึ่งเป็นเขาเต็มเม็ดสองเป็นเขาท่อนนะครับ เต็มเม็ดออกช่องนี้นะครับ แต่เขาทำบ้านเสร็จเสร็จนะครับ เขาท่อนจะออกช่องนี้นะครับ จะมีตัวปรับให้นะครับ ปรับเข้าที่หนึ่งที่สองได้นะครับเราสามารถสี ร่วมก็ได้ หรือสีคัดก็ได้แล้วแต่ที่ลูกค้าผู้ที่มาสีเขาน้ำเฮาอยากได้แบบใดนะครับเราสามารถปัดไปเลยนะครับ ก็เพิ่มเติมมาอีกตัวหนึงก็คือตัวตึงหย่อนสายพานนะครับ ซอย มอเตอร์ตอนเฮาออกตัวบ่ให้มันกระชากแห้งนะครับ ให้มัน รอบเบาซะก่อนนะครับจึงค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ ค่อยๆค่อยๆตึงสายพานครับพี่น้องนะก็ซอยยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์เฮาไปได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนพี่น้องที่เขามาเพิ่งเจอคลิปตัวนี้ครั้งแรกนะครับเฮาก็สิพามาเบิ่งตัวปรับที่เว้าสู่ฟังเมื่อกี้เนาะครับเนาะ ตัวปรับนะครับเหมือนรุ่นใหญ่นะครับเหมือนรุ่น พี ที สองศูนย์สองนะครับตระกูลสองศูนย์สอง พี ที นะครับ จะมีตัวปรับให้ลักษณะนี้นะครับ ปรับตัวนี้ตรงอย่างนี้ก็คือเป็นการสีคัดนะครับ ถ้าหากปรับมาขวา ก็เป็นการสีร่วมนะครับก็ใช้งานได้สะดวกครับพี่น้องนะครับ หากท่านใดสนอกสนใจก็โทรกันเข้ามาได้พี่น้องได้อที่เบอร์โทร เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า ห้า ห้านะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า ห้า ห้า สำหรับเครื่องนี้เป็นรุ่น พี ที สองศูนย์สอง Jumbo นะครับ อาร์ สองศูนย์สอง นะครับ พี ที สองศูนย์สอง เวอร์ชันสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กาซิมี สำหรับพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาเจอใหม่นะครับเนาะบางคนอาจจะเห็นแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็เพื่อผู้ที่เขามาเจอวิดีโอเจอคลิปเฮาใหม่ๆเพิ่งมาเจอเฮา ครั้งแรกนะครับก็สิมีการ์ดกันสายพานนะครับยามเฮามาเอาไอ้ เมาห้ามเมาหยังก็สิมีกันสายพานเฮาให้นะครับ ก็ ป้องกันสายพานบ่ให้ถึกผมถึกหยังเฮายามเฮามาสีนะครับกระชากเฮาได้นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นพื้นที่กว้างขึ้นนะครับใส่สำหรับ ยามเฮาขึ้นไปดูแลรักษานะครับ เปลี่ยนหิน มีหม่องให้ยืนนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยให้เฮาใน ในการ maintenance นะครับ นี่ก็เป็นเวอร์ชันของ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว แท่นมอเตอร์นะครับ ตัวเมื่อกี้ที่เราเห็นจะเป็นตัวลูกเตะนะครับ แต่ตัวนี้การตึงหย่อนสายพานเขาเขาเลื่อนแท่นเอานะครับ เพื่อให้ ตัวนี้ข้อดีของมันคือว่า มอเตอร์สายพานของเฮานะมันมันจะบ่สึกหรอเร็วเร็วขึ้นนะครับ ก็ ประโยชน์ก็คือซอย การออกตัวของมอเตอร์เหมือนกันนะครับมันขึ้นกับกับเครื่องหน่วยนั้นนะครับ ก็ถือโอกาสเบิ่งเครื่องใหญ่ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ตัวนี้ก็ราคาเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้เขาขายอยู่ที่หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับเป็นรุ่น PT สองศูนย์สองนะครับแต่หากสองศูนย์สอง Jumbo นะครับกันสีอยู่ ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทตั้งกันหมื่นหนึ่งพี่น้องนะครับโครงสร้างเดียวกันนะครับจะตั้งตั้งหินพร้อม ตั้งที่หินหินใหญ่ขึ้นนะครับ หินใหญ่ขึ้นเฮ็ดให้สีเขาได้ดีขึ้นได้ห้ำหลายขึ้นนะครับได้เร็วขึ้นนะครับผมข้อแตกต่างมันก็จังสันนะครับแต่โครงสร้างเดียวกันมอเตอร์กับซิปแป้งให้กันนะครับ มาเบิ่งตัวที่เขาคุยค้างไว้นะครับ ตัวนี้เป็นคิวงานของจังหวัดอุบลราชธานีอย่างที่เว้าให้ฟังครั้งนั้นนะครับที่ผ่านมานะครับเนาะ กะตัวนี้กะจุดเด่นอย่างที่เว้าสู่ฟังนะครับก็สามารถปรับเข้าที่หนึ่งสองได้อย่างที่รูปภาพไปเบิ่งเมื่อกี้นะครับ มีโตตึงย้อนสายพานให้นะครับเพื่อให้มอเตอร์เฮาออกโตบ่ได้กระชากหนักนะครับ ก็เดิน เบาก่อนนะครับ กะมองเทเขาก็ อยู่แค่เอวนะครับบ่สูงนะครับยกได้สบายๆนะครับ กะบ่สูงนะครับ ใช้งานสะดวกครับ ตัวนี้ก็สี สีเที่ยเดียวนะครับสีข้าวได้รอบเดียวบ่ต้องวนสีนะครับ ครับขนาดหินยี่สิบสี่นิ้วมอเตอร์ห้าแรงนะครับสนใจก็โทรกันเข้ามานะครับย้ำเบอร์โทรกันเดี๋ยวหนึ่งศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองแปดสองเก้าห้าห้านะครับ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองแปดสองเก้าห้าห้าร้านของเขาตั้งอยู่หนึ่งหกสองหมู่หกนะครับ บ้านกุดเสถียรนะครับตำบลสร้างมิ่งนะครับอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับเบอร์โทรก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับเนาะ หากท่านใดอยากมาเบิ่งก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามเส้นทางใดหรือว่าเข้าไปใน Google Map นะครับเฮากับปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ